สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Illustrator The Series ซึ่งตอนนี้ก็เป็น EP 9 แล้วนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการวาดสายฟ้าฟาดนะครับ แบบง่ายๆใน illustrator ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ผมจะลบตัวที่ทำเสร็จแล้วออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูเลย ขั้นแรกนะครับก็ให้ไปหาตัวภาพ reference ของจริงนะครับ ของสายฟ้าฟาด ซึ่งผมก็หามาแล้ว ก็เอามาดูว่าแฉกเนี่ยมันควรจะวาดประมาณไหนนะครับ เอามาดูคร่าวๆเป็น reference ไม่จำเป็นต้องเหมือนนะ ตัว background เนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวไล่สีนะครับ เป็น gradient ไล่จากสีดำสนิทนะครับ จนมาถึงตัวสีฟ้าเข้มตรงนี้ เพื่อนๆจะก๊อปตัวโค้ดสีตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ให้เป็นสีดำสนิทเลย พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เครื่องมือดินสอนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ Pencil Tool นะครับ กดคีย์ลัด N ก็ได้ จะโผล่เครื่องมือนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะไป setting เล็กน้อยนะครับ ด้วยการดับเบิลคลิกที่ไอคอนตัวนี้ ถ้าค่าตัวบนนี้ยังไม่อยู่ที่ด้านขวาสุดเนี่ย ก็ให้เลื่อนก่อนนะครับ ให้มาฝั่ง smooth เพราะเราจะทำเส้นเนี่ยให้มันไหลต่อเนื่องเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะปรับเป็น smooth ไว้ แล้วก็ติ๊กช่องนี้ออกด้วยนะครับ เป็น edit selected path เนี่ย มันจะทำให้รบกวนเวลาเราวาดหลายๆเส้นเนี่ย จะกลายเป็นโหมดแก้ไข ซึ่งมันก็จะทำงานลำบากขึ้นนะครับ ก็ให้ติ๊กออกไป กดโอเคนะครับ แล้วก็เข้าไปปรับนะครับ ตัว stroke เนี่ยให้เป็นสีขาวนะครับ แล้ว fill ก็เราจะไม่ใช้ เพราะว่ามันเป็นแค่เส้นบางๆนะครับ ก็กด none ไปเลยตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็เริ่มลากแบบอิสระนะครับ ก็ลองดูตามภาพเล็บเนอะว่ามันอยากประมาณไหนถึงจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็เริ่มลากลงไปเลย ก็ได้เส้นหนึ่งก็ปรับความหนานะครับ เอาสัก 5 ก็ได้ แล้วเราก็จะใช้เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เส้นเนี่ยมีความหยักเหมือนสายฟ้ามากขึ้น ก็จะอยู่ที่เอฟเฟกต์นะครับ ลงมาที่ Distort and Transform แล้วก็มาที่ Roughen นะครับตัวนี้ เส้นก็จะเกิดความหยักขึ้นมา แต่มันก็เกินไปหน่อยใช่ไหมครับ เราก็จะมาปรับไซส์ตัวนี้ ก็ลองดูนะครับ มันไม่มีค่าตายตัวว่าจะปรับเท่าไหร่ ลองดูที่เราพอใจนะ ผมว่าปรับ 1% กับ 5 เนี่ย กำลังดีนะครับ อ่ะ ก็กดโอเคไปเลย ตอนนี้เนี่ยสายฟ้ามันก็ยังเท่ากันทั้งเส้นนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีปลายแหลมถูกไหม เราจะต้องไปปรับโปรไฟล์เส้นตัวนี้ โดยการเข้าไปที่ stroke นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์ด้านล่าง จะเห็นปลายแหลมอยู่ตรงนี้นะครับ โปรไฟล์ 4 ก็คลิกเลย ปึ๊บ ก็จะเกิดเส้นสายฟ้าแรกขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับเอฟเฟกต์ได้เรื่อยๆนะ สมมติเราอยากจะให้มันเพิ่มความหยัก เราก็พิมพ์เลขได้นะครับ อ่ะ 5.5 ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์เปลี่ยนได้ตลอดเลย ถ้าหนาไม่พอเราก็เพิ่มได้ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องมานั่งทำแบบนี้ทุกอันมันก็เสียเวลาถูกไหม เราก็จะสร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า graphic style นะครับ ก็สามารถสร้างเส้นใหม่แล้วก็ เอฟเฟกต์ตัวนี้ Copy เข้าไปใส่ได้เลย วิธีการก็ให้คลิกที่เส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Windows Graphic Style นะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้สร้าง New Graphic Style ก็จะเกิดช่องใหม่ขึ้นมา แล้วทีนี้เราก็สามารถวาดเส้นอื่นได้อีกนะครับ อ่ะ สมมติเราจะให้มันต่อเป็นแขนงออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็วาดไปเลย มันก็จะเป็นเส้น smooth เหมือนเดิมใช่ไหม เราก็มากด graphic style เมื่อกี้ที่เราสร้าง อ่ะ ก็เรียบร้อยเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็วาดเส้นอื่นได้แล้ว ปึ้ง แล้วก็มาจัดระเบียบสักหน่อย ให้เส้นมันขึ้นไปชิดกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เส้นสายฟ้าหลักของเราแล้ว ก็ให้เราก๊อปตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวเส้น เพราะเดี๋ยวเราจะแปลงให้เป็นวัตถุนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไขไม่ได้แล้ว ให้คลุมเลือกสายฟ้าทั้งหมดนะครับ background ไม่เอานะครับ ไปที่ Object นะครับ กด Expand Appearance มันก็จะกลายเป็นตัว Object เส้นเนี่ยจะแก้ไขไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ไปที่ Pathfinder นะครับ ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็ไปที่ Windows แล้วก็ลงมาที่ Pathfinder ตัวนี้ แล้วก็กด Shape Mode นะครับ ตัวนี้เราจะรวมมันไปเลย กด Unite ปึ้ง อ่ะ ทั้งหมดก็จะกลายเป็นชิ้นเดียวแล้ว พอเป็นชิ้นเดียวแล้วเนี่ย เราก็จะไปปรับโหมด Opacity นะครับ ให้มันดูมีความโปร่งใสซะหน่อย ปรับเป็น Overlay นะครับ แล้วก็ Opacity เนี่ยสัก 60% ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความสว่างเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ เราจะทำการกด Ctrl C นะครับ Copy แล้วก็กด Ctrl F วางที่ตำแหน่งเดิมได้เลย มันก็จะเกิดความสว่างเพิ่มขึ้นมา จะปรับเป็นสัก 70 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย เราก็ได้เส้นหลักแล้วนะครับ ต่อมาเรามาวาดเส้นฝอยแยกออกมานะครับ สายฟ้าเนี่ยมันจะมีกิ่งก้านแยกออกมาเห็นไหม เหมือนรากต้นไม้เลย ก็จะมีเส้นบางๆโผล่ขึ้นมา อ่ะ เราก็จะทำเหมือนกันเลย ก็ให้เอาดินสอนะครับ วาดเหมือนเดิมเลย ก็วาดคร่าวๆลงมาแบบนี้ เอาให้มันสั้นๆนะครับ ไม่ต้องยาวเท่าเส้นหลัก แล้วก็กด Graphic Style ปึ้ง เส้นฝอยเนี่ยก็เอาให้บางๆนะครับ เอาสัก3พอ หรือ2ก็ได้แล้วแต่ ปึ๊บ Roughen เนี่ยอาจจะยังไม่พอตัวนี้ เราก็เพิ่ม detail เข้าไป อะไรแบบนี้ก็ได้ ต่อมาก็วาดอีกนะครับ แล้วก็ไปจิ้มขนาดเส้นตัวนี้มา วาดอีกสัก2กิ่งแล้วกันตรงนี้ ปรับเพิ่มอีก อีกเส้นหนึ่งตรงนี้ ก็ได้เป็นเส้นฝอยแยกแล้วนะครับ เราก็จะทำการเลื่อนตำแหน่งให้มันพอดีนะครับ ให้มันกินเข้าไปในเส้นแบบนี้ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย กดชิปนะครับ คลิกเลือกตัวเส้นฝอยทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ไปที่ Object Expand Appearance เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับสีเหมือนกับตัวอันใหญ่เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะก๊อปตัวนี้ออกมาอีกชั้นหนึ่ง สแปร์ไว้ก่อนนะครับ เผื่อต้องแก้เพิ่ม ทีนี้มันยังขาดส่วนหนึ่งก็คือตัวที่เป็นแสงสว่างถูกไหม ตอนนี้มันยังดูเป็นรากต้นไม้อยู่นะ มันยังไม่ค่อยสายฟ้าเท่าไหร่ เราจะมาทำความสว่างให้มันกัน โดยการวาดวงกลมนะครับ Ellipse Tool ตรงนี้ กด Shift กับ Alternate พร้อมกัน แล้วก็ลากออกมา เอาสี Gradient นะครับ เอาเหมือนตัว Background เลย จิ้มตัวนี้มาก็ได้ แล้วการไล่เฉดสีเนี่ย เราจะเอาเป็นแบบวงกลมนะครับ รัศมีออกมา ตอนนี้มันยังเป็นแบบซ้ายไปขวาอยู่ แล้วก็มาปรับตรง Fill นะครับ Gradient Option ตรง Type เนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับว่าการไล่สีเนี่ยเป็นชนิดไหน เราก็เลือกได้เลยเป็น Radial นะครับ ถ้าสีดำมันอยู่ข้างในเนี่ย ให้เรากลับด้านออกมานะครับ โดยการคลิกที่ตรงนี้ Reverse Gradient สีดำจะอยู่ด้านนอก และทีนี้เราก็จะให้สีดำเนี่ยมันกินเนื้อที่เข้ามานะครับ เบียดสีฟ้าเข้าไปเลย ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เลือกที่วงกลมตัวนี้ แล้วก็ปรับโหมด opacity ตัวนี้ให้เป็นสกรีนนะครับ จะเป็นการกัดสีดำออกให้เหลือแต่ส่วนที่สว่างไว้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นฝ้าๆแบบนี้ ก็เกิดจากสีดำที่เราเลือกเนี่ย มันไม่ใช่สีดำสนิทนะครับ เห็นไหมมันไม่ใช่สีดำสนิท เราก็คลิกเปลี่ยนนะครับ มาคลิกตรงนี้ black เท่านี้ก็จะหายไปแล้ว เราก็สามารถขยายขนาดนะครับ เพิ่มลดได้ตามใจเลย แต่สีตัวนี้มันยังดูลอยๆนะครับ มันยังไม่ได้สว่างออกจากสายฟ้าเท่าไหร่เลย เราจะทำการย้าย layer ตัวนี้ไปไว้ด้านหลังนะครับ มันก็จะเกิดความเรืองแสงขึ้นมา แล้วเราก็ก๊อปตัวนี้ไปวางแต่ละจุดนะครับ ย่อขยายตามใจเลย วางแถวๆปมที่มันแยกออกมาก็ได้ ก็วางไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ย่อขนาดหน่อย ก็จะได้สายฟ้าประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถปรับตัว gradient ด้านหลังนะครับ เพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันได้ เพิ่มความสว่างขึ้นมาก็ได้ ก็จะมีความโกลมากขึ้น แล้วจะเห็นว่ามันมีจุดที่มันเกินออกมาจากชิ้นงานใช่ไหม วงกลมตัวนี้ ถ้าเรารำคาญนะครับ เราก็ลากสี่เหลี่ยม ขึ้นมาอันหนึ่ง เอาให้เต็มหน้างานเลย เอาเป็นสีพื้นธรรมดานะครับ สีดำก็ได้ แล้วเราก็ลากคุมทั้งหมด กด Ctrl กับเลข 7 นะครับ แค่นี้ก็จะถูกคลิปให้อยู่แค่ในสี่เหลี่ยมนี้แล้ว และนี่ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ สามารถเอาไปประกอบในชิ้นงานได้เลย แต่ก็มีข้อระวังเรื่อง background นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสีสว่างมากเนี่ย มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ มันอาจจะต้องมีโทนมืด สีน้ำเงินออกเข้มๆนิดนึง ถึงจะสวยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการวาดสายฟ้าใน illustrator แบบง่ายๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ผมก็จะเอาเทคนิคดีๆแบบนี้ มาฝากทุกคนกันอีกนะครับ ส่วนหัวข้อ EP ต่อไปนั้น จะเป็นอะไร ติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ เนื้อหาเกี่ยวกับกราฟิก ที่แชร์กันแบบไม่กักทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสารพัดเทคนิคที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน โดยสามารถติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ตามชื่อด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้อาร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ